When the lights are out, my heart is your home. When the stars are crashing, your heart is my own. And it goes on and on and on. Love goes on and on and on. Oh yeah, oh my darling, would you take me away? Take me away. And it goes on and on and on. Love goes on and on and on. I don't wanna wake up. You're my American dream. Oh, my American dream. Oh, American dream.
นี่นะคะเรามาซ้ำ ซ้ำที่ตลาดปลา ทำไมปลาหายเหลือแต่ข้าว
กินไม่ได้
โอโทโร่
อ๋อโทโร่แปลกกัน
อันนี้ มากุโระมังกุโระ
อืม
ลืมซูมออกชิมโอโทโร่
ไหนอ่ะ
อันนี้ของแม่ ตาบ่ายย่าง ตัวใหญ่มาก ไข่หวานนะอร่อยแล้ว
อืม
อะไร
อร่อยเลย
อูนี่อ่ะ
นี่ที่บ้านเราอืม หวานหวานมันมัน
เธอเจออูนี่อร่อยแล้วเหรอ
ไม่ต้องจิ้ม บ้า
อืม อันเล็กจิ๋ว เดี๋ยวเราไปเดินหา อะไรกินต่อนะคะเมื่อกี้กินไปคนละเซต ควรจะอิ่มก็ไม่อิ่มโอ้นี่ไงที่เป็นทะเลย่าง
อืม
ฟิวเปล่า รส
หอยเม่น มีปู มีหอยเชลล์ สามตัว
อูนิ อูนิเบิร์น อืม
อร่อยเลย
ขอน้ำจิ้มซีฟู้ดได้ไหมเลอะแล้ว หอยหอยหุยร้อน
อร่อยอร่อย
อืมแต่เป็นเหนียวหน่อยๆอ่ะ
อืม อร่อย
เนี่ยไปสำหรับคนจัดฟัน
ไม่เหรอมันกรุบกรุบ
เท่าไหร่อะ
สามร้อย
ประมาณสามร้อยบาท พันเยน แต่มันใหญ่เท่ามือเลยนะ
หอยหอยตัวใหญ่มากนี่อุนิกินกับหอยเข้ากันเข้ากัน
อุนิกับปู
นี่หอยเชลล์ด้วย
ถ้าหนูกินหอยอะไรไปอ่ะ หนูนึกว่าหนูกินหอยเชลล์
หอยเชลล์เชลล์ยักษ์
อืม เขาไม่ใส่เนยไม่ใส่อะไรเลยนะ เอาแบบ original อย่างนี้เลย คนจัดฟันจะเคี้ยวไม่ค่อยออก
หอยเชลล์
นะ โอ้โห เรียบ
อ่า
หยิบดิ
ชิ้นนี้เหรอ Thank you.
แฮ่ เอาอันนี้ก่อนเลย โอโร่ก่อนเลย อืม อร่อย สองพันเยนกี่บาท
หกร้อยเจ็ดร้อยบาท หกร้อย
ถูกกว่าที่ไทยเยอะ เอาแบบ low fat บ้าง ไขมันน้อยๆ อือ ไขมันน้อย
อืม
ไม่คาวเลยอะ
อืม กินเฟอร์
คำสุดท้าย โอโทโร่ อืม ที่ไทยไม่ค่อยได้กินแพง มันมีเลือดติดอยู่เลยอ่ะชิ้นเนี้ย บรรลุเป้าหมายแล้ว โค อูเก อะ อืม